ปฐมนิเทศ บรรยายธรรมครั้งที่1วันที่ 24 สิงหาคม 2566 ณ วัดต้นสนอ่างทอง กราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 น้อมกราบนมัสการ หลวงพ่อพระเทพสุวรรณมุนีเจ้าอาวาสวัดต้นสน กราบพระเถระ กราบพระอนุเถระ และคณะสงฆ์ทุกรูป ด้วยความเคารพเป็นที่สุด ขอโอกาสพระครูสมุรุ่งเรือง พระวิปัสสนาจารย์โดยความเคารพ สวัสดีคณะแม่ชีอาวุโส และเพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆคนตลอดจนนักบวช เนกขัมมะอุบาสกอุบาสิกาพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ทุกๆคนที่อยู่ในสถานที่ศาลาเนกขัมมะแห่งนี้ ขึ้นกรรมฐานพร้อมๆกันนะคะ พุทธังชีวิตตัง ธัมมังชีวิตตัง สังฆังชีวิตตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ดวงจิตของข้าพเจ้าขอถวายไว้แด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้าจนถึงกราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารเข้ามาผจญ เดชะพระกุศล ให้บรรลุถึง มรรคญาณผลญาณณโลกุตระญาณณการระบัดนี้เถิด ขอให้หลับตาเบาๆ พากันตั้งใจฟัง สำรวมจิตใจ พิจารณาธรรมตามลำดับ ให้มีความเข้าใจ ฟังแล้วให้คิด กำหนดจดจำ ก็จะได้ประโยชน์ จากการฟังในครั้งนี้นะคะ ที่วัดต้นสนนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กะสักการะมากมาย มีสมเด็จพระศรีเมืองทอง สมเด็จพระศรีเมืองเงิน หลวงพ่อดำ สวยงามมาก ดิฉันมารักษาศีล ปฏิบัติธรรม อยู่ณวัดต้นสน3 เดือน ได้รับโอกาส ให้มาบรรยายธรรม พูดคุยกับผู้ที่เข้ามารักษาศีล5 ศีล8 ทำอย่างไรให้บริสุทธิ์ และจะขอบรรยายเรื่อง ชีวิตของผู้หญิง ที่เป็นนักบวชนักปฏิบัติ ผู้หญิงเป็นเพศที่น่าสงสาร มารักษาศีลมาอยู่วัด ต้องการที่พึ่งทางใจ ต้องการความสงบ ต้องการบุญกุศล ใส่ชุดขาว หวังพักใจ มาแบบไม่รู้อะไรเลย ไม่มีจุดหมาย รู้แต่เพียงว่ามาเอาบุญกลับไป เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นภายภาคหน้าเท่านั้น ศีลเป็นเครื่องชำระความเศร้าหมอง ธรรม ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม มารักษาศีลต้องเข้าใจว่าศีล5ข้อมีอะไรบ้าง ห้ามไม่ให้ทำอะไรบ้าง ต้องสำรวมกาย วาจา ใจ และปฏิบัติตามข้อห้ามนั้นๆอย่างเคร่งครัด จึงจะได้บุญกุศลที่เป็นบุญบริสุทธิ์กลับไป ตามเจตนาที่ได้ตั้งใจเข้ามาวัด เพื่อบวชเรียน ส่วนศีล8ก็เช่นกัน มีอะไรบ้าง ศีลคือข้อห้ามที่ต้องรักษาและนำมาปฏิบัติ เพื่อให้บริสุทธิ์ อย่าให้ขาดทะลุด่างพร้อย มัวหมอง ถึงจะมีอานิสงส์ได้บุญ ได้วาสนา ได้บารมี นำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จของชีวิต ทาน ศีล ภาวนา ต้องให้ครบบริบูรณ์ ด้วยความเข้าใจ ความหมาย กฎระเบียบ วินัย เคารพกันโดยธรรม อันนี้สำคัญ ชีวิตที่อยู่ร่วมกัน ไหว้พระสวดมนต์อย่าให้ขาด รวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว พร้อมเพียงสามัคคี สร้างคุณงามความดีก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ เราทำคนเดียวก็ได้บุญนิดเดียว ทำพร้อมกัน พลังบุญก็มากขึ้น ส่งผลให้เกิดอำนาจจิต มีความรู้สึกปิติ อิ่มเอม อบอุ่น อิ่มอก อิ่มใจ สดชื่น มันเป็นความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา นำมาซึ่งทำให้เราสมความปรารถนาในสิ่งที่หวังทุกประการ พวกเราโชคดี ที่มีหลวงพ่อ พระเทพสุวรรณมุนีให้ความเมตตาผู้หญิง แม่ชี แม่พราหมณ์ทุกคน ท่านอายุมากแล้วยังลงมาสอนธรรม ด้วยตัวเอง โปรดญาติโยมให้ได้มีความรู้ เพื่อผลบุญจะได้ติดตัวผู้ที่มาบวชมาปฏิบัติ เอาไปได้ข้ามภพข้ามชาติ อันเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน ซึ่งไม่มีใครสามารถแย่งของเราไปได้ ฉะนั้น เราควรตอบแทนพระคุณหลวงพ่อท่าน ที่ให้ที่อยู่อาศัย น้ำ ไฟ อาหาร จะได้ไม่มีกรรมเป็นบาปติดตัวไป เรียกว่าติดหนี้สงฆ์ ดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มาพึ่งใบบุญหลวงพ่อเหมือนกัน โยมขอนอบน้อมถวายบุญกุศล ที่เคยทำมาทุกภพทุกชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้ และในอนาคต ขอถวายเป็นเครื่องสักการะบูชา หลวงพ่อพระเทพสุวรรณมุนี และดวงวิญญาณทุกดวงในวัดต้นสน ตลอดจนคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทุกๆพระองค์ และขอถวายพระพร ให้หลวงพ่อมีพยานบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของลูกศิษย์และของวัดต้นสนตลอดกาลนานเทอญ กราบ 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 ด้วยความเคารพเป็นที่สุด สาธุ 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 สุดท้ายนี้ขอจบการบรรยายธรรมไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อย ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่อยู่ในสาราเนกขัมมะนี้ ขอให้เจริญในธรรม ได้บุญกันคนละเยอะๆมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ค่อยๆลืมตา และหยิบรูปประคำขึ้นมา และสวดพระพุทธคุณอิติปิโส108จบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ